รุ่นนี้คือ เครื่อง หก เอส Plus นะครับ อันนี้คือบอร์ด หก เอส plus นะครับ บอร์ดนี้มีอาการเล่นๆ เปิด Wi-Fi เล่นแล้ว ร้อนนะครับ ร้อน บางครั้งร้อนมากจนหน้าจอแจ้งเตือนขึ้นอุณหภูมิ ต้องรอให้อุณหภูมิเย็นตัวลงก่อนถึงใช้ได้นะครับ บางครั้งบางตัวฟ้องนะครับ เครื่องนี้มีฟ้องเป็นบางครั้งนะครับ ชิป Wi-Fi ร้อน ชิป Wi-Fi ตัวนี้ร้อน เวลาเราจับ supply เครื่องกินกระแสเริ่มต้นปกติ แต่ว่าพอกินไปได้สักพัก เครื่องจะเริ่มกินกระแสสูงขึ้นนะครับ สูงกว่าเกณฑ์ปกติ เกณฑ์ปกติจะอยู่ราวๆ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง แล้วร่วงลงมาที่ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า แต่ตัวเนี้ย วิ่งขึ้นถึง หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด สอง อย่างเงี้ย แล้วก็ค้างอยู่สักพักก่อนจะลงมานะครับ ตัวนี้ ชิปตัวนี้จะร้อนนะครับ ร้อนจี๋ เรามาดูขั้นตอนการเปลี่ยนชิป Wi-Fi กันนะครับ หก เอส ตัวนี้เปลี่ยนเสร็จต้อง unlock NAND ด้วยนะครับ unlock memory เครื่องด้วยนะครับ unlock Wi-Fi memory เครื่องด้วยนะครับ ขั้นตอนก็จะยุ่งยากหน่อย ผมต้องทำผ่านกล้องนะครับ
ผมคิดว่าตอนแรกกูทักไป ทำไมขวานบอกว่า ขวานแม่งกูโดนอีกแล้วกู ไม่ได้หดแต่เช้า
อ่าหลังจากที่เราตีกาวออกเสร็จนะครับ รอบๆ ไอ ซี เราก็ทำการยกชิปตัวเก่าออกได้นะครับตอนนี้ อ่านี่นะครับ ไอ ซี ตัวเก่าก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ตีกาวเก่าออกจากบอร์ดด้วยก็ดีนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ เวลาเราวาง ไอ ซี ลงไปแล้ว ไอ ซี มันจะลงดีลงสนิทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ไอ ซี ไอ ซี เม็ด เม็ดใหม่นะครับ ไอ ซี เม็ดใหม่ ไอ ซี เม็ดใหม่เราก็ต้อง ถ้าจะให้ดีเราต้องบอลขาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมบอลขาใหม่เลยแล้วกันนะครับ จะบอลขาแบบเร็วๆหน่อยนะครับ สร้างขานะครับ สร้างขา ไอ ซี ขึ้นมาใหม่นะครับ ให้ขามันใหญ่ขึ้นนะครับ สูงขึ้น ในการวางลงไปมันก็จะไปสัมผัสกับผิวบอร์ดได้ดีกว่านะครับ สร้างขาก็คือการสร้างตะกั่ว ขึ้นมาบนขาของมันนะครับ ทาตะกั่วลงไปแล้วก็ปาดออกนะครับ แล้วก็เป่า อ่ะ ขา ไอ ซี ตัวใหม่ของเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มือช่างอาจจะสกปรกหน่อยนะครับ อย่างนี้นะครับ จะมี อ่า หลังจากเราวางบอลเสร็จเราก็มาวางเข้าไปที่ ตัวบอร์ด ที่เราเตรียมไว้นะครับ อ่ะนี่นะครับขั้นตอนการวาง ไอ ซี ของเราก็วางลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็รอให้บอร์ดเย็นแป๊บนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ น่าจะได้ปกตินะครับ อ่า เราลองมาประกอบดูนะครับ ประกอบเสร็จ Wi-Fi ก็จะยังออนไม่ได้นะครับ เราต้องกด Unlock Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ วินใครเป็นคนแกะ หก เอส เนี่ย
แกะแกะอะไรบอร์ดใช่ไหมครับ
แกะเครื่องออกมาแกะบอร์ดออกมาใครเป็นคนแกะ
ผมแกะ
เอาแผ่นไหนเป็นดำๆนั่นมาดิโอ้ย
แผ่นดำ
ดำๆหัวมุมบนซ้ายอ่ะ
ๆนี่เหรอครับ
เออวินแกะสองเครื่องสามเครื่องแล้วนะตัวนี้วินลืมเหมือนกันมั้ยเนี่ย นี่ในนั้น
นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่อุปกรณ์มันอยู่ไหน
อยู่ในกล่องพี่
วินเป็นคนแกะเหรอ
ตอนตอนแรกผมเอาไว้ออกแต่ว่า
เนี่ยแผ่นเนี้ย
อ๋อใช่ผมเป็นคนแกะครับ
เอาออกไหมตอนแรก
เอาออก
หยิบออกมาได้เลยง่ายๆเลยเหรอ
ขันน็อตเลยครับ มันมีน็อต
เป็นไปไม่ได้มันต้องติด เนี่ยวินขันออกมาปุ๊บ วินดึงออกอย่างนี้เลยเหรอ
มันยกออกได้เลยนะพี่
เหรอ
ใช่
มันมีน็อตตัวนี้ตัวหนึ่งมันมีเหล็กอันนี้ตัวหนึ่งมันเชื่อมกันอยู่เนี่ยความหมายพี่เห็นไหมมันเชื่อมกันอยู่ ตรงเนี้ยเชื่อมกันอยู่ มันเป็นอันเดียวกันวินไม่เอาน็อตตัวนี้ออกวินเอาตัวนี้ออก มันเลยหักหรือเปล่า
ก็ผมผมเปิดผมเปิดอันนี้มาปุ๊บมันก็ขยับได้เลยนะพี่ แต่ถ้ามันล้างผมไม่ดึงหายไปหรอก
เนี่ยนะ อ๋อเออ น่าจะขัดบอกเครื่องพากระแทกมามันไม่เป็นไร จำไว้นะตรงนี้นะ ตรงนี้จะมีเหล็กแบบนี้นะ เราอย่าไปฝืนเอาออก ถ้ามันติดปัญหาเราก็ต้องดูว่ามันติด
ถ้ามันล้างผมต้องเอาออกแล้วพี่
ติดปัญหา ถ้ามันติดปัญหา มันติดที่อะไร เราต้องดูหาสาเหตุนะ อย่าไปฝืน อย่า อย่าไปเอา มันขาด
มีอีกรอบนึง มันขาดแล้วมันเป็นอะไรนะพี่
Wi-Fi ก็จะอ่อน เราก็ต่อให้ลูกค้าใหม่ได้
อะไรครับ หมดแล้วครับ Wi-Fi มันจะต่อไม่ค่อยเสถียรใช่ไหมครับ
มันอ่อน ไม่ค่อยเจอ เจอน้อย
โอ้
อ่า หลังจากที่เรา วางชิปเสร็จ เราก็ควรที่จะเปิดเครื่องด้วย supply นะครับ เปิดเครื่องด้วย supply เพื่อที่จะดูการกินกระแสของมันนะครับ ว่ามันยังสูงอยู่ไหม มันยังขึ้นไปจนถึง มันยังขึ้นไปจนถึง หนึ่งจุดแปด หรือเปล่าตอนวิ่งนะครับ อ่ะ นี่นะครับ กระแสที่วิ่งกระแสเขาก็ดูกันตรงนี้นะครับ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เครื่องมันก็กำลังบูตไปด้วยนะครับ ผ่านการจ่ายไฟจาก supply ตัวนี้นะครับ เอาจนเข้าหน้าหลักนะครับ ตอนแรกมันจะมีขึ้นไปแช่อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด ค่อนข้างสูง อันนี้มันยังไม่ขึ้นนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนเม็ดใหม่ วิดีโอนี้ค่อนข้างนานนะครับ เมื่อกี้เก็บบอร์ดนานไปหน่อย เครื่องยังไม่เข้าหน้าหลักนะครับ อ่า เครื่องเข้าหน้าหลักแล้วนะครับ อ่า เครื่องเข้าหน้าหลักแล้ว กระแสก็กินไม่สูงนะครับ ไม่ ไม่ถึงกับ สูงเหมือนไม่เหมือนเดิมนะครับ ไม่เหมือน ไม่สูงเหมือนรอบที่แล้วนะครับ อ่า ยังเหมือนเดิม แต่ว่า Wi-Fi ตัวนี้หลังจากที่เราเปลี่ยนชิปเสร็จ เราจะออนไม่ได้นะครับ เราต้องทำการ Format Unlock ตัว Memory เครื่องนะครับ โดยการใช้โปรแกรมเสริมเข้าไปอีกนะครับ ใช้กล่อง เข้าหน้าสีแล้วใช้โปรแกรม เข้าไป Unlock Wi-Fi นะครับ กล่องก็จะมีสายเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ Diag Tool นะครับ Magico Diag Tool นะครับ ผมก็จะเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะเปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ เป็นถือให้พี่หน่อยดิ อ่า ตัวนี้ก็คือโปรแกรมของเครื่องนะครับ หลังจากที่ผมต่อเครื่องเข้าไปแล้วนะครับ ผมก็จะกด กด เพื่อให้เข้าเรา ดี เอฟ ยู Mode นะครับ กดสวิตช์ รับไป สาม วินะครับ แล้วก็ตามด้วยปุ่ม Home อ่า เครื่องดับไปก็นับไปสักประมาณ หกเจ็ด วินะครับ แล้วก็ปล่อยมือจากปุ่มโฮมนะครับ แล้วก็ดูที่โปรแกรมด้วยนะครับนะโปรแกรมเริ่ม detect แล้วก็จะวิ่งนะครับ แล้วเราก็ปล่อยมือนะครับ ก็รอให้โปรแกรมวิ่ง ถ้าโปรแกรมวิ่งเสร็จเครื่องก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าสีนะครับ บางตัวนะครับ บางตัวก็ไม่ขึ้น <laughs> ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับ แต่ส่วนมากจะขึ้นหน้าสีนะครับ แล้วก็กด unlock Wi-Fi ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ กดนี่มันก็จะบอกว่า Wi-Fi unlock แต่มันเป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งนะครับ อ่ะกดย้ำๆได้นะครับ โอเค หลังจากเรากดเสร็จเราก็มาปิดเปิดเครื่องใหม่ดูกัน ว่า Wi-Fi จะสามารถ on ได้ไหมอ่าเดี๋ยวเรามาดู Wi-Fi ครับ อ๋อ พี่ทำเสร็จแล้วครับ พี่เทสอยู่ ไม่ดับนะ ไม่ดับ ไม่ดับแล้วนะครับ แต่ว่าขอเวลาอีกแป๊บนึงได้ไหมขอขอชาร์จให้ชัวร์ๆอีก
ได้ได้พี่ ผมนั่งรอแถวนี้
เอาให้เต็มร้อยเลย
ได้ครับ
โอเคครับ
เอาให้หายขาดนะพี่
เออ พี่มีประกันให้อยู่ครับ อ่า หลังจากที่เรา format unlock แลนเสร็จเราก็มาดู Wi-Fi นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดตัวนี้ต้อง on ได้นะครับ ถ้า on ไม่ได้แบบนี้แสดงว่าเราวาง ไอ ซี ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาแก้แป๊บนึงนะครับ ขอเวลาแก้แป๊บนึงนะครับ ว่าทำไมถึงยัง on ไม่ได้ อ่า หก เอส ตัวนี้ตัวเดิมนะครับ หลังจากที่เราวางชิป Wi-Fi ไปแล้วมัน on ยังไม่ได้นะครับ ผมทำการแก้ไขใหม่ โดยการเอาชิป Wi-Fi ตัวนั้นออกไปแล้ว แล้วก็เอาตัวใหม่มาใส่นะครับ คราวนี้เราก็มาลองเปิดเครื่องดูกันเหมือนเดิมนะครับ เปิดเครื่องแล้วเราเราก็มาดูการกินกระแสของ ของเครื่องที่กำลังบูตนะครับ จนกว่าจะเข้าหน้าหลักนะครับ ว่ามันกระโดดไปถึง หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด เหมือนเดิมไหม ถ้ามันถึงแล้วมันแช่แสดงว่าไม่ผ่านนะครับ ชิปอาจจะมีปัญหาอีก แต่ถ้ามันไม่ถึง ก็น่าจะหายนะครับ อันนี้ยังบูตอยู่นะครับ อ่า ตัวนี้เข้าหน้าหลักแล้วนะครับ กระแสไม่สูงนะครับ ตัวนี้ไม่สูง นี่เครื่องเข้าหน้าหลักแล้ว แต่ว่าเครื่องยังขึ้นค้นหาอยู่ เครื่องยังไม่ไม่จบกระบวนการนะครับ กำลังประมวลผลอยู่นะครับ อ่า no SIM แล้วนะครับ เครื่องข้อมูลน่าจะเยอะนะครับ อันนี้ประมวลผลค่อนข้างช้า อ่า คราวนี้ Wi-Fi ขึ้นไม่ได้เชื่อมต่อเลยนะครับ นี่นะครับ สามารถ on ได้แล้วนะครับ on off เรา on off Wi-Fi ปุ๊บ ถ้าเกิดกระแสมัน เนี่ย หนึ่งจุดสาม มันต้องลงให้เร็วเลยนะครับ แป๊บเดียว แบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ ได้ใช้ได้ อันนี้ Wi-Fi ตอนนี้ห้างเขาปิดหมดแล้ว สองทุ่มกว่า Wi-Fi ก็ไม่มีนะครับ แล้วก็เสาที่เลี้ยง Wi-Fi ของลูกค้าขาดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนเสาให้ลูกค้าใหม่ แต่ว่าตอนนี้ Wi-Fi on ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จบงานส่งงานลูกค้าได้นะครับ ลูกค้าท่านใดมีความสนใจจะซ่อมงานกับทางร้านติดต่อมาได้นะครับ ที่อยู่เบอร์ติดต่อ ไลน์ ไอ ดี ผมแปะไว้หน้าวิดีโอนะครับ หรือจะดูในรายละเอียดด้านล่างวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ